ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันสถาปนาของกระทรวงแรงงานครบรอบ ยี่สิบ ปีค่ะนอกจากจะมีงานพิธีแล้วนะคะก็ยังมีกิจกรรมที่จัดให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะคะได้ลองฝึกฝีมือด้วยโดยตรงนี้นะคะที่ฉันจะพาคุณผู้ชมมาดูในส่วนของวิทยาลัยการแรงงานเขาสอนทำลูกชุบทำขนมจีบหัวนกแล้วก็มีการแกะสลักผลไม้ด้วยแถมยังบอกตอนท้ายด้วยนะคะว่าทำเสร็จปุ๊บชิมได้ปั๊บลองแวะมาฝึกกันดูค่ะซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้จะสามารถทำได้จริงในช่วงระยะเวลาสั้นๆหรือไม่แล้วก็มีเทคนิคอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับท่านผู้อำนวยการนะคะรอเราอยู่ทางด้านนี้แล้วค่ะท่านผู้อำนวยการอัญชนานะคะเกตการดาสวัสดีค่ะ นี่นะคะท่านเป็นผอ.ที่ดูแลวิทยาลัย
วิทยาลัยการแรงงานค่ะค่ะขึ้นอยู่กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะค่ะเราก็อยู่ภายใต้กระทรวงแรงงานเช่นกันค่ะค่ะ
แรงงาน ค่ะ อืม ค่ะวันนี้มีกิจกรรมที่นำมาจัดให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานเห็นมีป้ายเขียนไว้ว่าทำปุ๊บชิมปั๊บหรือว่าทำปุ๊บเป็นเลยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะท่านผอ.
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะเนื่องจากว่าวันนี้เอ่อเรานำกิจกรรมที่ระยะสั้นนะนะคะที่เขาสามารถที่จะทำได้เป็นการเอ่อพิเอ่อวัดดูหรือว่าเป็นการจูงใจดูว่าเขาสนใจในวิชาชีพนี้ไหมอาชีพนี้ไหมถ้าเขาสนใจจริงเขาลองทำเขาชอบเขาก็สามารถมาฝึกอบรมกับเราได้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นแค่
อืม
เอ่อเป็นการจูงใจให้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรชอบทำแบบไหนนะคะค่ะเป็นกิจกรรมย่อยๆเท่านั้นเองซึ่งในวันนี้ทางวิทยาลัยการแรงงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็จะนำมาสาม
ค่ะ เป็น
สามสี่อย่างนะคะอันแรกนี่ที่จะนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการแกะสลัก
อืมอ่ะดูตรงนี้ก่อนเลย
นะคะเป็นเรื่องการแกะสลัก
ค่ะ นี่แค่แค่ชื่อนะคะแค่ชื่อก็แกะสลักวิทยาลัยการแรงงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานชัดเจนแล้วก็สวยงามมากผู้สอนวันนี้เป็นใครคะผอ.
ค่ะ ค่ะนะคะ เป็นอาจารย์ที่เราเชิญมาจากเอ่อเอ่อมหาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะอาจารย์พงษ์อนันต์นะคะซึ่งท่านเนี่ยเป็นวิทยากรประจำของวิทยาลัยการแรงงานอยู่แล้วแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านของการแกะสลักอย่างยิ่งนะคะวันนี้ก็เชิญท่านมาค่ะ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะก็คืออาจารย์ที่มาเนี่ยต้องเป็นอาจารย์ที่
ค่ะ
มีความรู้เฉพาะผู้เชี่ยวชาญจริงๆเพราะว่าการสอนระยะสั้นเนี่ยก็จะมีการบอกเทคนิคบอกเคล็ดลับไปเลย
เป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเอ่อระยะสั้นเนี่ยเขาสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยถ้าระยะยาวเกินไปก็ทำให้เขาเสียโอกาสที่จะไปประกอบอาชีพได้อะนะคะ
อืม อืม
อันนี้ถ้าเขาสามารถเรียนรู้ได้เร็วก็สามารถมีรายได้ได้เร็วค่ะ
ค่ะนะคะอย่างเช่นการแกะสลักแตงกวาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยึดเป็นอาชีพในทันทีทันใดแต่เย็นนี้กลับบ้านไปครอบครัวของคุณพี่ก็จะได้รับประทานผักที่มีการแกะสลักอย่างสวยงามกว่าเดิมด้วย
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะค่ะก็เป็นอาชีพเสริมได้ด้วยนะคะค่ะ
อืมถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่า นะคะให้กับมื้ออาหารด้วยแล้วอาจารย์ที่เชิญมาสอนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
จะมีการสลับสับเปลี่ยนกันไปยังไงบ้างคะ
เนื่องจากว่าวิทยากรของเรานะคะเราเรียกท่านว่าเป็นวิทยากรของเราเนี่ยนะคะเราก็จะเชิญท่านมาในสาขาที่แต่ละท่านมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะสำหรับท่านนี้ท่านก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องอาหารทั้งคาวหวานแต่เรื่องแกะสลักเนี่ยท่านก็มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเคยไปแข่งขันต่างประเทศก็ได้รางวัลอะไรมาแล้วท่านก็เป็นวิทยากรให้เรามาหลายปีมากแล้วล่ะค่ะค่ะนะคะ
อื ม สุดยอดมากแสดงว่าคนที่มาในวันนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่เฉพาะอาจารย์ในมหาวิทยาลัย แต่ว่ายังเป็นคนที่ได้รับรางวัลผ่านการประกวดผ่านการแข่งขันระดับประเทศระดับชาติมาแล้ว
ใช่ค่ะ นานาชาติเลยค่ะ
นานาชาติด้วยสุดยอดมาก
ค่ะอาจารย์เคยไปแข่งต่างประเทศแล้วก็ได้รับรางวัลที่อินเดียออสเตรเลียก็หลายประเทศเหมือนกันนะคะค่ะ
เดี๋ยวมาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยคน
<laughs> เชิญเลยค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวปล่อยให้บูธแกะสลักทำกันต่อไปนะคะ
ค่ะค่ะอันนี้เป็นเอ่อ
มีทำลูกชุบด้วย
ค่ะอันนี้เป็นขนมลูกชุบนะคะซึ่งจะปฏิบัติกันอยู่ที่โต๊ะทางนั้นนะคะอันนี้คนที่จะมาอบรมเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะจะทำได้ยากง่ายแค่ไหนเราก็มีเทคนิคเหมือนกันว่าระยะเวลาสั้นๆเชิญเลยค่ะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู นะคะ เดี๋ยวพาไปดูลูกชุบแต่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เลยมานิดนึงนี่นะคะก็จะเป็น <coughs> การทำขนมจีบหัวนก
ขนมจีบหัวนก เดี๋ยวขออธิบายคุณผู้ชมก่อนนิดนึงนะคะว่าปกติขนมจีบหัวนกแบบนี้เนี่ยไม่เหมือนขนมจีบที่เราเห็นวางขายกันตามร้านทั่วไป
ค่ะ ขนมจีบหัวนกนะคะ ค่ะไม่เหมือนค่ะ
มันคือขนมจีบแบบไทยๆเลยใช่ไหมคะผอ.
อ่าใช่ค่ะนะคะก็ดูที่หน้าตารูปร่างนะคะเพื่อให้แลดูน่าทานกว่าขนมจีบธรรมดานะคะเราก็จะเป็นการเอ่อเพิ่มคุณคุณคุณภาพของอาหารเพิ่มมูลค่าของอาหารนะคะค่ะ
อืม ค่ะก็มีวิธีการทำก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนกัน
อ่า เช่นเดียวกันค่ะท่านก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องการทำอันนี้เราก็เชิญท่านมาก็มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเช่นเดียวกันนะคะวันนี้เรายกทีมของราชภัฏสวนดุสิตมาช่วยแต่ในในในงานอื่นๆเราก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละมหาลัยที่เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะคะค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นตัวนกนี่คือเป็นขนมจีบแบบไทยเลย
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะจีบจีบยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ <laughs> จริงๆแล้วมันจะคล้ายๆกับเอ่อแป้งนะคะ จะเป็นคล้ายช่อม่วงนะคะ จริงๆแล้วดัดแปลงเป็นช่อม่วงก็ได้ แต่ว่าเราเพิ่มสีม่วงคือของดอกอัญชันเข้าไปก็จะกลายเป็นสีม่วงของดอกอัญชันค่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้จะเป็นโบราณเป็นแบบตัวนกค่ะ
ผอคะแล้วการทำอาหารคาวแบบนี้ค่ะผู้ที่เข้ามาร่วมการอบรมถ้าอยากจะมาพัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่ามาลองทำดูเนี่ยต้องเตรียมแป้งมาจากบ้านไหมต้องกวนไส้มาเองหรือซื้อที่หนีบมาเองหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ต้องเลยค่ะมาด้วยใจนะคะมาด้วยความประสงค์ที่อยากจะทำจริงๆไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมนะคะทางเราก็จะเตรียมเตรียมวัตถุดิบไว้ให้เตรียมเครื่องมือไว้ให้โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเราเตรียมให้หมดเลยนะคะแต่ถ้าเกิดสนใจที่จะฝึกอบรมจริงๆเนี่ยที่วิทยาลัยการแรงงานของเราก็จะเตรียมไว้เช่นกันนะคะแต่ว่าก็อาจในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่เริ่มของของงบประมาณใหม่ยังอยู่ในระหว่างของการจัด
อืม ค่ะ
ทำปฏิทินนะนะคะว่าจะทำอะไรก่อนหลังอาหารคาวก่อนไหมแล้วมาอาหารหวานแล้วก็เป็นเครื่องว่างแล้วจะเป็นขนมหรือว่าจะเป็นการแกะสลักก็จะเรียงไปตามปฏิทินของของของวิทยาลัยการแรงงานที่จะดำเนินการนะคะเพราะฉะนั้นผู้สนใจก็ติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะคะแล้วก็จะทราบเองว่าเอ๊ะช่วงไหนที่เราเปิดทำอะไรเมื่อไหร่ค่ะนี่เป็นแค่กิจกรรมเล็กๆที่เรานำมาแสดงในวัน
อืม ค่ะ อื ม โอ้ตรงนี้ก็แกะสลักเหมือนกัน
ใช่ค่ะตรงนี้ก็แกะสลักเหมือนกันนี่ก็ไม่เป็นมาก่อนเลยนะคะทุกท่านไม่เป็นมาก่อนเลยก็ลองมาทำวันนี้นะคะหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็จะก็จะได้ไป
ค่ะ อ๋อให้ให้ใส่กล่องกลับบ้านด้วย
ใช่ค่ะนะคะแต่ละท่าน
คุณผู้ชมคะ นี
ค่ะเสร็จแล้วก็จะใส่กล่องกลับบ้านไป
่ นี่ค่ะ ก็คือว่าคนที่มาวันนี้เนี่ย นอกจากจะได้ลองฝึก ลองทำ ได้ลองเอากลับบ้านด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะในแต่ละท่านก็ก็จะได้ทำแล้วก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาที่เขาทำอย่างนี้นะคะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะก็จะสวยงามนี่ก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกัน
นี่เลย อุ๊ยเดี๋ยวๆนะคะนี่ไม่เคยทำมาก่อนเลย
ไม่เคยค่ะ
ไม่ โอ้โห ขนาดไม่เคยทำมาก่อนยังฝีมือได้ขนาดนี้นะคะ คุณผู้ชม ถ้าคนที่มาเข้ารับการอบรมมั่นใจแล้วก็แน่นอนเลยว่าจะต้องมีฝีมือที่ดีขึ้นแน่ๆ
นะคะ
นะคะ อ่ะ นอกจากแกะสลักตรงนี้ทำลูกชุบกันอยู่เลย
นะคะตรงนี้เป็นการทำขนมขนมลูกชุบนะคะค่ะก็มีผู้สนใจมาทำซึ่งก็ทำง่ายนะคะก็ใช้เวลาน้อยแล้วก็
ค่ะ สนุกด้วย
<laughs> สนุกด้วยค่ะสามารถทำทานเองกันในครัวเรือนของตัวเองนะคะหรือว่าทำขายเป็นอาชีพเสริมหรือว่าจะทำในเวลามีงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆในครอบครัวในออฟฟิศของตัวก็สามารถแสดงฝีมือได้แต่ว่าต้องการจะทำเป็นอาชีพจริงๆเนี่ยก็จะเรียนเชิญมาอบรมที่วิทยาลัยการแรงงานจะดีกว่าเพราะว่าจะได้เทคนิคการทำงานที่
อืม ค่ะ
สำหรับธุรกิจจริงๆนะคะค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอย่างสมมุติว่าการทำลูกชุบแบบนี้ค่ะผอคือมันมีขายในตลาดค่อนข้างมากพอสมควร
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะ การที่จะเข้ามาเอ่อฝึกอบรมเนี่ย เราจะสอนเทคนิคไปด้วยเลยไหมคะ ว่าทำยังไงให้เป็นเพื่อการค้าเพื่ออุตสาหกรรมได้เลยอะค่ะ
ค่ะในวันนี้ก็คงยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะได้แค่เอ่อลองทำดูซิว่าชอบไหมทำได้แค่ไหนแต่ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีอาจารย์นะคะมาช่วยสอนว่าถ้าคุณทำในปริมาณมากเพื่อการค้าคุณจะผลิตยังไงเพื่อให้คุณได้กำไรนะคะทำเพื่อทานเองทำจำนวนมากจำนวนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะขึ้นอยู่กับเอ่อเทคนิคที่อาจารย์จะสอนให้ค่ะ
อืม ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์ทีหลังนะคะเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
นะคะนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวต้องมาคุยแน่นอนอาจารย์รอก่อนนะคะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นลูกศิษย์ที่ทำแล้วนะคะอันนี้ทำแล้วผลงานที่
นี่ นี่ทำแล้วเดี๋ยวให้กินตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะกล้าทานฝีมือตัวเองไหมคะ
ได้เลยค่ะชิมได้เลย
โชว์โชว์สักชิ้นหนึ่งค่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญชิมเลยค่ะชิมฝีมือตัวเองอัน่นี้อะไรฮะชมพู่ใช่ไหมคะ
นี อารยาปะคะอันนี้นางเอก
ชมพู่ค่ะอร่อย
<laughs> เป็นไงบ้างคะฝีมือตัวเองเค็มไหมคะ
อร่อย <laughs> อร่อยมาก
<laughs> นี
อันนี้อันนี้ก็ทำเองเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะคะนี่ก็เหมือนกันชิมเลยค่ะลองชิมดูสิคะ
่ ค่ะ ชิมชิมได้เลยค่ะฝีมือตัวเองนะคะ ไม่ไม่ต้องตกใจนะคะ
อ่าชิมเลยค่ะ
อันนี้มะยม อุ้ยระวังเปรี้ยวปากค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อ๋อฟักทองเหรอคะ ขอโทษค่ะ จินตนาการดิฉันไปไม่ถึงนิดนึง
ค่ะอันนั้นพันมะยมค่ะทางน้องพันมะยมนะคะค่ะ
เออ อื ม อร่อยนะคะ หน้าหน้าตาเหมือนโดนบังคับนิดนึงนะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะ อ่าเราไปดูส่วนอื่นกันต่อค่ะ นอกจากงานฝีมือที่อยู่ในครัวอาหารคาวอาหารหวานแล้วเนี่ย มีการฝีมือที่เป็นการประดิษฐ์ประดอยด้วย
เอ่อวันนี้ก็จะมี
อ๋อนี่ทางนี้ป่ะคะ
นอกจากของวิทยาลัยการแรงงานแล้วนะคะก็จะมีของหน่วยงานอื่นที่จะมาช่วยเอ่อมามาแสดงเพื่อที่จะดูความต้องการของของประชาชนนะคะว่าชอบที่จะทำอะไรที่จะเป็นส่วนที่สนใจจะมาฝึกอบรมในอนาคตหรืออะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นการทำรองเท้ารองเท้าแตะรองเท้าฟองน้ำธรรมดานะคะแต่ว่ามาใส่ในเรื่องของ
ค่ะ อืม รองเท้าแตะธรรมดาเลยนะคะคุณผู้ชม อ๋อ
ลูกปัดนะคะเพื่อจะเพิ่มมูลค่าของ
นี่เสร็จแล้ว
เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า
รองเท้านะคะ อาเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นการปักรองเท้าเพื่อเพิ่มมูลค่าจากราคาที่ไม่ถึงร้อยบาทประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ
อืม
บาท เพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ โอ้โห เพิ่มได้เยอะเลยนะคะ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
เออก็สามารถมาฝึกอบรมได้ อันนี้ทำทำนานไหมคะ
อ่าใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง
อื
ถ้าคนที่ยังไม่เคยทำนะคะ
ม ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเชี่ยวชาญแล้วก็แป๊บเดียว
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะคะกิจกรรมแบบนี้เนี่ยค่ะผอคนที่จะเข้ามาร่วมเนี่ย นอกจากเขาจะต้องมีความตั้งใจส่วนตัวที่อยากมาทำแล้วเนี่ย เขาต้องมีอะไรอีกบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วความตั้งใจเนี่ยนะคะที่จะมาทำที่จะมาประกอบอาชีพเสริมอย่างนี้หรือว่าจะเป็นอาชีพหลักอย่างนี้ก็คือความตั้งใจที่จะมาเราในในในฐานะของรัฐที่จะให้การสนับสนุนเราก็ตั้งใจที่จะสอนให้นะคะเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วการฝึกอบรมเนี่ย เขามันต้องใช้เวลาบ้างเพื่อให้ผลงานนั้นมันสามารถที่จะขายได้สวยงามแล้วก็มีคุณภาพก็ยังจะเชิญชวนนะคะว่า ถ้าวันนี้เป็นการแสดงเล็กๆน้อยๆเป็นการเอ่อเพื่อที่จะมาแค่เป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะถ้าสนใจจริงๆก็อยากจะให้มาสมัครเลยเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อจะทำเป็นอาชีพได้เลยค่ะนะคะ
ค่ะนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้มีการทำอาหารอาหารคาวอาหารหวาน งานฝีมือต่างๆด้วย แต่ว่าทางในส่วนของวิทยาลัยการแรงงานเนี่ยยังมีด้านอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้ สถานที่นะคะไม่พอหลักหลักของของกรมพัฒน์เนี่ยมันจะมีทั้งฝึกอบรมทั้งทางช่าง
สถานที่ไม่พอจริงๆ <laughs> อื
แล้วก็ไม่ใช่ช่างแต่สำหรับวันนี้ช่างก็อาจจะเป็นช่างเล็กๆอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่างเหมือนกันช่างฝีมือประเภทหนึ่งนะคะ
ม ค่ะ
แต่ช่างที่เป็นต้องใช้เครื่องมือเนี่ยเราจะอยู่ในศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดอยู่แล้วนะคะทุกๆสาขาช่างช่างก่อสร้างช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างเชื่อมช่างกลจะมีแต่ก็อย่างที่เรียนนะว่าสถานที่อาจจะไม่เหมาะสมกับการการนำกิจกรรมมาแสดงในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของเล็กๆน้อยๆส่วนสำหรับวิทยาลัยการแรงงานตั้งแต่เรียนให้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 ทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าของเราเนี่ยจะเป็นภาคอุตสาหกรรมบริการก็จะไม่มีสาขาช่างที่เป็นช่างแท้ๆ
อื ม
นะคะของเราก็หลักก็คือครัวไทยสู่ครัวโลกเราจะทำอาหารไทยนะคะการจัดการเรื่องอาหารไทยธุรกิจอาหารไทยการคำนวณต้นทุนในเรื่องการประกอบอาหารนะคะเรามีเรื่องของการทดสอบมาตรฐานด้วยหลังจากอบรมเสร็จแล้วนะคะเรามีเรื่องนวดสปา
อืม ค่ะ อื
ภาษาทุกภาษาโดยเฉพาะภาษาอาเซียนตอนนี้เรามีทั้งหมดสิบภาษาอยู่แล้วแล้วก็มีภาษาอื่นที่เป็นภาษาหลักเช่นภาษาอังกฤษนี่แน่นอนภาษาจีนเกาหลีและญี่ปุ่นนะคะก็เป็นไปตามความต้องการของประชาชนทั่วไปที่สนใจจะฝึกอบรมนะคะ
ค่ะ
สำหรับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดหรือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเนี่ยก็จะมีกิจกรรมคล้ายๆกับเราเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะหนักไปทางมีมีมากกว่าทางวิทยาลัยการแรงงานในสาขาช่างนะคะนะคะค่ะก็ขอเรียนเชิญ
ค่ะถ้า นี่เลย
ทุกๆท่านนะคะขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่สนใจที่จะฝึกอบรมแล้วก็เข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยขอเรียนเชิญ มาสมัครได้กับเจ้าหน้าที่ของเราทุกจังหวัดเลยนะคะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถมาร่วมได้นะคะเพราะว่าการฝึกพัฒนาฝีมือแรงงานของเราเองเนี่ยนอกจากส่วนหนึ่งจะสามารถใช้เป็นอาชีพเพื่อที่จะเลี้ยงดูชีวิตได้แล้วยังเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะไปต่อยอดความรู้ต่างๆหรือว่าเก็บเอาไว้เป็นความรู้ที่จะนำไปทำอย่างอื่นอีกก็ได้นะคะน่าสนใจมากๆวันนี้ต้องขอขอบคุณผอ.มากขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ยินดีมากค่ะ
พูดคุยกับท่านผอ.จบไปแล้วนะคะเห็นแบบนี้คันไม้คันมือค่ะคุณผู้ชมอยากจะไปจับมีดแกะสลักหรือว่าอยากจะไปทำลูกชุบกับเขาบ้างเอาเป็นว่าไหนๆก็มาถึงแล้วนะคะวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงแรงงานทั้งทีถ้าไม่ลงมือทำเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงค่ะ